คำถามข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ คุณผู้ชมถามเข้ามาว่า ถ้าหากมีคนมาพูดด้วยค่ะอาจารย์อดัมแล้วก็เราอยากจะบอกกลับไปว่า ฉันรู้สึกเฉยๆกับเรื่องนี้จะพูดภาษาอังกฤษว่ายังไงดีคะ
ถ้าจะบอกอย่างนี้นะครับใช้คำว่า indifferent ก็ได้นะครับ ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าแตกต่างนะครับ เพราะว่ามันก็สะกดคล้ายกันแค่เติม
อืม
in เข้าไปนะครับ แต่ว่าแปลว่าเฉยๆนั่นแหละนะครับ หรือว่าไม่สนใจไม่แยแสไม่ค่อยแคร์นั่นแหละนะครับ คือ indifferent ดังนั้นถ้าจะบอกว่ารู้สึกเฉยๆกับเรื่องนี้ก็บอกว่า I'm indifferent uh, about this issue.
I'm indifferent uh, about this issue.
I'm indifferent uh, about this issue หรือ I'm indifferent about his decision. I'm indifferent about แล้วก็บอกสิ่งที่เฉยๆนะฮะ
ค่ะ
อ่าหรือจะใช้หลายคำได้นะครับ ก็เช่นอ่า unenthusiastic
Unenthusiastic.
Unenthusiastic นะฮะ enthusiastic ก็คือกระตือรือร้นนะฮะแต่ว่าถ้าเป็น
ดูพูดยากนะคะ
unenthusiastic อันนี้ก็พูดยากนะครับ <laughs> unenthusiastic th ไม่ก้องนะครับ unenthusiastic about this program เกี่ยวกับอ่าโครงการนี้หรือว่าโปรแกรมนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะ
หรือจะใช้คำว่าอ่า
อืม
apathetic นะฮะ apathetic อาจจะบอกว่า most Americans are apathetic when it comes to politics ซึ่งจริงนะครับ ก็คือชาวอเมริกันส่วนใหญ่ไม่ค่อยไม่ค่อยติดตาม ไม่ค่อยแคร์ ไม่ค่อยสนใจการเมืองนะฮะอ่า most Americans are apathetic about politics.
ค่ะ I think I'm gonna go with indifferent <laughs> ง่ายที่สุดนะคะ
Apathetic.
แต่น่าสนใจว่าคำว่า indifferent เนี่ยซูชิงเข้าใจมาตลอดว่าแปลว่าไม่แตกต่าง ว่าเวลาการเติม in เช่น insecure มันก็จะแปลว่าแบบเอ่อไม่ไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยเอ่อวางใจไม่ค่อยเชื่อมั่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ indifferent ไม่ได้แปลว่าไม่แตกต่าง
ใช่ ใช่ครับไม่ไม่ได้เกี่ยวกับคำว่าแตกต่างนะครับ indifferent นั่นแหละนั่นแหละคือไม่แคร์ไม่สน
ค่ะ อืม
เฉยๆนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเราบอกว่ามีคนมาถามว่าคุณเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เราบอกเฉยๆนะครับ เราไม่ได้บอกว่า I'm indifferent หรือ I'm unenthusiastic เราจะบอกแค่ว่า I'm alright ก็คือไม่ดีแต่ไม่เลวนะฮะ
อืม
ก็คือ I'm alright
ค่ะ
หรือ I'm okay ก็ได้นะครับ I'm okay หรือฉันเฉยๆกับเรื่องนั้นก็สามารถพูดได้เหมือนกันว่า I'm okay with that หรือ I'm all right with that ได้เช่นกันนะฮะ
อืม สมมุติมีคนมาบอกว่าอาหารจานนี้อร่อยไหม แล้วบอกว่าก็เฉยๆนะ It's alright.
It's all right. It's it's okay ได้นะครับ แต่ถ้าใช้ indifferent ในเรื่องแบบนี้มันอาจจะฟังดูแปลกๆนะครับ indifferent จะใช้กับความคิดเห็นทั่วไป ซึ่งโอเคก็อาจจะพอใช้กับอาหารได้บ้าง
อืม
I'm indifferent
ค่ะ
about the taste of this food แต่ว่า all right ก็จะออกทางบวกมากกว่า all right กับ okay ก็จะทางบวกแน่นอนนะครับ
ค่ะ แบบเหมือนกับไทยก็จะเป็นแบบก็โอนะ อะไรประมาณนี้นะคะ
ก็โอนะอ่าก็โอนะ
<laughs> คุณผู้ชมคะนั่นก็คือวิธีการที่จะบอกความรู้สึกว่าเวลาเราเฉยๆกับอะไรบางอย่างนะคะ จะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงค่ะ อาจารย์อดัมคะคำถามข้อต่อไปนะคะ เป็นคำถามที่ในสังคมแบบทุกวันนี้นะคะ เราได้ยินกันบ่อยมาก ซึ่งก็คือสังคมแห่งดราม่าบนโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ เพราะฉะนั้นคำถามข้อนี้นะคะ อาจารย์อดัมคำว่ามันดราม่ามาก ภาษาอังกฤษจะพูดยังไงดีคะ
เดี๋ยวเราพูดถึงคำว่า drama ก่อนนะครับหนึ่งมันไม่ได้ออกเสียงว่าดราม่านะครับดราม่าจริง
ดราม่าดราม่า
ๆมันจะออกเสียงว่า drama นะครับ drama ซึ่งอันนี้มี dr ควบกล้ำตอนต้นคำนะครับ draw นะครับไม่ใช่